ที่น้องๆเนี่ยขอมาหลายคนว่า
ทำอะไรวะพี่
แกล้งพี่แบงค์หน่อยแกล้งพี่แบงค์หน่อย
ไหนแม่งรถก็ไม่แรงละมาขโมยเครื่องเจแคมไปเจเองแม่งเลยไหนๆพี่ก็ไปหาลุงเอ็กซ์ละ
ขโมยได้เหรอวะ
ได้ขโมยแม่งเลย
บอกเลยว่าใครไม่อยากให้เอาคืนไม่อยากให้เอากลับมาบวก10
กูบอกเลยโคตรหัวร้อนอ่ะ
ยกมาเสิร์ฟเฉยๆมันต้องมีเดิมพันด้วย
สัก10,000แล้วกัน10,000เอาโอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน
โอ้
อะไรครับ
ปลายคางจะเตะปลายคางอยู่แล้ว
ไปค้างเลยเหรอ วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วกับป๋าเฟรม90องศาแล้วก็อยู่กับนี่ครับผมโอ๊ตแล้วอ๋อโอ๊ตหล่อเลยครับคุณหล่อมากครับแต่คุณยิ้มสร้างความมั่นใจหน่อยครับ
คนหล่อ หล่อมาก หล่อมากเลย
มึงไม่ยิ้มไม่ยีฟันไว้โอ๊ต
ยังไม่ทำ
ยังไม่ทำเหรอเอาง่ายๆเลยคือวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หลังบ้านเลสซิ่งของเรานั่นเองนะครับคือต้องบอกก่อนเลยว่าหลังบ้านของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการทำที่ให้รถเราสวยที่สุดเพราะอะไรมึงบอกไปดิ
นี่ไงพ่นสีด้วย
คือบอกเลยเวลาผมจัดสภาพหรือว่าผม powder coat นะครับผมจะ powder coat กันที่หลังบ้าน
ตรงนี้
ตรงนี้เลยคือเป็นการพ่นสีเก็บรายละเอียดบางคนบอกว่าเฮ้ยป๋ารถป๋ารถพี่โอ๊ตรถพี่แบงค์รถโก้รถแชมป์ทำไมสวยจังสีโคตรเนียนก็
เย้คนทำมันหล่อไงคนทำมันหล่อ
ไม่ได้ powder coat ครับ ให้เสี่ยโอ๊ตเป็นคนทำเองนะครับคือต้องบอกเลยว่าพี่โอ๊ตนี่เป็นคนจัดสภาพที่แบบว่ามือดีแล้วก็น้องโกโกวาก็มือดีเหมือนกันแต่ช่วง
งานไวงานลื่นล้อลื่นกิ๊บเลย
ล้อลื่นไหมไอ้โก้
อ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยดีแม่ง มาวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปตามคำขอกันหลังจากที่น้องๆเนี่ยขอมาหลายคนว่า
ทำอะไรวะพี่
แกล้งพี่แบงค์หน่อยแกล้งพี่แบงค์หน่อย
อ๋อ
วันนี้กูจะกะว่าจะลงไปหาลุงเอ็กซ์หน่อยแล้วก็จะเลยไปหาพี่ตะกูด้วยไปคุยเรื่องรถนะครับแล้วก็ติด
รถไม่ค่อยแรงไอ้ช่วง
รถรถไม่ค่อยแรงเลยแกทำงานทำอะไรแบบคือแบบ AR แกก็ไปอ่ะเดี๋ยวไปนู่นไปนี่โอ้ช่วงนี้แกออกงาน meeting ได้ข่าวว่ามีรถหรู รถหรูรถอะไรรู้ไหมรถสไลด์เอารถสไลด์ไปจอดกินก๋วยเตี๋ยวกูก็งง
เขาบอกว่ามันดูรวยดิ
เอาดูเลยดีเอารถสไลด์ไปกินก๋วยเตี๋ยวไอ้สัตว์เอาง่ายเลยคือวันนี้เราจะมาวางแผนแกล้งกันก็คือ
เฮ้ยผมคิดออกแล้ว
เราเนี่ย อะไร
ไหนๆแม่งรถก็ไม่แรงแล้วมาขโมยเครื่องเจแคมไปเจเองแม่งเลยไหนๆพี่ก็ไปหาลุงเอ็กซ์ละ
ขโมยได้เหรอวะ
ได้ขโมยแม่งเลย
เอาแล้วเขานั่งตั้งเจียอยู่นะ
ไม่รู้หรอก
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน
ในห้อง
อย่าบอกนะว่าติดช่วงนี้ติดเกม
ติดโดติดหนักเลย
ก็คือ งั้นทางนี้เอาแบบหายไปเลยไหม
พี่อุ้มแม่งไปเลย
แบบว่ากู เอาจริงดิ
อ่ะจริง
ไอ้เหี้ยแล้วเขาจะโกรธหรือเปล่าวะไอ้โก้ไอ้เหี้ยกูก็ไม่เคยแกล้งแบบว่าเอาแบบว่าของหายกลับบ้าน
ของรักด้วยของรัก
ของรักนะคือบอกเลยว่าเครื่องเจียแคมตัวนี้นะเป็นตัวที่เจียให้66เพราะผมมันแรงทุกคันและตอนนี้คือ59เพราะกูไม่แรงสักที
ใช่
ติดอะไรก็ไม่รู้มีเมื่อวานผมไปออกไปขี่รถเล่นกันมีรถเขาแรงอีกคันเดียว
ยกล้อทั้งทาง
กูก็งงเหมือนกันทำไมรถพวกกูมันแบบว่ามากแหลกมาก มันเสียงอะไรวะ
ตะเลติดคอ
เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่เอางี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากูว่านะ
อุ้มเลย
อุ้มเลยเหรอ
อุ้มเลย
ไปไอ้นี้ไอ้แชมป์มันเตรียมการไปแล้ว
ไป
ไอ้แชมป์เหมือนรู้มาก
เฮ้ย
แล้วมึงไม่เห็นเขาเหรอครับ
ปิดกล้องอ่ะ
โอ้โหดูเขาปิดกล้องไอ้ว่ามึงคิดว่าไงวะมึงต้องปีนปิดกล้องไหม
โอ้โห ปิดอย่างนี้
มึงจะปีนไปไงกล้องอยู่ข้างบนเอาง่ายๆเลย
งั้นพี่ต้องพรางตัว
อุ้มเลยอุ้มเลย
ฮะ
หายตัว โอเคไม่มีใครรู้
เฮ้ย เหี้ยอะไรไม่ใช่ มาเอางี้อะไรโอ๊ตไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
เอาตีเลย ไม่เดี๋ยวซีนไปเลย
เฮ้ยพี่เฮ้ยเราต้องสีหน้าเดี๋ยวเขาจำหน้าได้
เออ ใช่เดี๋ยวเขาจำได้ต้องซีน
สีหน้าครับสีหน้า
ซีนเพื่ออะไร
ยิ้ม โอเค
ซีนไปเลยเออดิ
จำหน้าได้ เจาะจมูกด้วยนะเจาะจมูกยัง
ซีนไปก่อน
สีไปก่อน
เอ
เอามา
อ
เนี่ย
เนี่ยหันไปดูกล้องจำได้ไหมเออจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้โอเค
ยังจำไม่ได้
โอเคเดี๋ยวยกเครื่องเจียแคมเลย
เฮ้ยไป เอางี้เราจะเอาเครื่องเจียร์แคมหนีเข้าไปนะครับตอนนี้เราต้องเงียบๆทำอะไรรีบๆทำหน่อยโอ๊ตเร็วๆทำไมกูมันลุงลังจังวะ
พี่อย่าเอาออก อย่าเอาออกอย่าเอาไป
ไอโอ๊ตเดี๋ยวมันมีนี่อยู่นะ
ดูลงมา
แล้วมึงจะอุ้มมันยังไง
อุ้มไปพี่อย่างนี้ดึง
นี่เราเอาไปอย่างนี้เลย
อย่างนี้ได้อยู่ได้
เอาจิ๊กใส่ไปอันนี้คือกูบอกว่าถ้าไม่มีเครื่องเจียร์แคมนะรับรองรถไม่มีทางแรงดิไอโก้วิ่งดิไอโก้วิ่งไปก่อนดิวิ่งไปก่อนดิ
เฮ้ย
เล่นเกมอยู่มาเล่นเกมอยู่
เขากำลังขายเสื้อพี่
เอาอ๋อช่วงนี้เขาขายเสื้อเฮ้ยเอาง่ายเลยใครจะซื้อเสื้อนะสั่งได้ที่เพจสจ
เอาเข้าหน้ารถเราดี
เอา
อะไรพี่
เฮ้ย เฮียเรื่อยๆ เฮ้ยเขา ถามมาแล้วเร็วเอาไอ้แชมป์
เดี๋ยวกูไปแอบดูเขากันนะ
ไปปิด
พวกอะไรเจ๊ไม่รู้เลย
อะไรนะไม่รู้เรื่องเหรอ
เมื่อกี้ก็ถามผมว่าทำอะไรผมบอกไปยกรถมา
เพราะว่าปกติเครื่องเจียร์แคมจะวางตรงนี้ไง
เฮ้ยมึงจะไปพูดทำไมอะไม่ต้องพูด
ใช่
เอ๊ะ
ได้กันหน่อย
น้ำมันหนา
เราตัดเลยเราตัดเลย
น้ำมันหนาจัดอะ
เราไปเลยดีกว่าปะเดี๋ยวเขาจะถาม
เอาง่ายๆทุกคน
แบบว่าเขาสงสัยที่หลังเรายังว่าออกไปแล้วไง
ไม่เราก็ไม่รู้ว่าเราออกไปแล้วคือไม่บอกด้วยคือรอบนี้กูบอกให้
เดี๋ยวรับกรรมนะ
เอาไอ้ชิบหายละ
แกล้งจริงไม่ได้จัดฉากบอกเลยว่าใครไม่อยากให้เอาคืนไม่อยากให้เอากลับมาบวก10
กูบอกเลยโคตรหัวร้อนอ่ะ
บวก 10
สำหรับตัวเนี้ย
ที่รถเขาแรงเพราะว่าเขามีเครื่องเจียร์แคมไงทุกคน
ใช่แต่เขาไม่ยอมเจีย
แล้วถ้าไม่มีเนี่ยหัวร้อนชิบหายอ่ะ
ให้พวกเรางงอ่ะไอ้เฟรมก็งง
เขามาเจียบนห้องเลยนะยกไปเจียบนห้องอะไรบางทีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอางี้
มียกถาดแคมขึ้นไปบนห้องก็มีมาแล้วไป
เอามาแล้วไป
อะไรนะ
โจดีเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเนี่ยมาดูกันเลยตอนนี้เรามาเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมแชมป์เรามารับภรรเมียก่อนภรรเมียเราจะหนีไปด้วยกันนะครับแล้วก็เนี่ยของของเราเราเอามาจริงไหม
จริง
โธ่เราทำมาทำจริงแต่จะคืนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนแล้วทีนี้นี่เดี๋ยวเราโทรหาลุงเอ็กซ์กันเลยดีกว่าเพราะว่าลุงเอ็กซ์เนี่ยเป็นคนบอกเราเป็นวงคนวงการให้โอ๊ตขโมยของมาฮัลโหลลุง
ครับป๋า
เรียบร้อยแล้วครับ
อะไรเรียบร้อยบ้าง
นี่ไง
ที่ลุงสั่งได้หมดแล้ว
ขโมยมาเรียบร้อย
ขโมยมาเรียบร้อยที่ลุงสั่งผมเอามาเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เขาต้องหัวร้อนแน่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วลุงให้เอามาทำอะไรเนี่ยลุงจะยึดคืนแล้วใช่ไหมแบบว่าเขาไม่ทำแล้วผมลุงจะยึดคืนแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ยึดคืนเขาเรียกว่ายืมมาใช้
อ๋อ ยืมมาใช้
แต่ไม่บอก
ไม่แต่ไม่บอกเนี่ยนะเฮ้ยเราไม่ต้องคืนหรอกเพราะว่าผมตกลงกับเด็กน้อยไปแล้วว่าเราจะไม่คืนเพราะว่าแกไม่ค่อยเจียแคมให้พวกเราเลยเจียให้แต่ของตัวเองใช่ไหม
แล้ว
โอเคได้ตอนนี้ลุงจะพร้อมอยู่โคราชไหมเดี๋ยวไปถึงโคราชปุ๊บเราคอหาแกเลยแต่ลุงอย่าเพิ่งบอกเขานะว่าเราขโมยมาคือเราไปเปิดปุ๊บเหมือนให้เขาตกใจว่าเฮ้ยทำไมเครื่องแม่งเครื่องเจียมี2เครื่องวะอะไรอย่างเงี้ย
standby แล้ว ได้เลย
โอเคครับลุงครับไม่แค่นะครับเจอกันครับ
ครับผม
ครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะพร้อมเดินทางแล้วก็จะมีน้องแชมเปี้ยนนะครับเอา59ไปด้วยก็เดี๋ยวเราจะไป เสิร์ฟลุงเอ็กซ์หน่อย
เอาดิมัดพูดอยู่นั่นแหละงาน
โอ้คุณทำอะไรครับเนี่ย
มัดมันจะหลุดเนี่ยมัดให้ดี
อ๋อให้เข้ามาก่อนแล้วกันโอเคทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปเจอที่โคราชบ้านเราดีกว่าทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ขี่จากขอนแก่นใช่ไหมโก้ขี่มาไกลแสนไกลจนมาถึงโคราชนะครับผมทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับโรงงานลุงเอ็กซ์นะครับผมทุกคนเนี่ยลุงเอ็กซ์ เยส เยส ประตูอัตโนมัติ
ฝากทำไมครับเนี่ย
เยส
ครับป๋า
สวัสดีครับลุงเอ็กซ์ฟิต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุง
นี่คืออะไร
เราทำตามแผนแล้ว ดู
<laughs> ไอ้มอส
ลุงขำไอ้บอสมึงยังไงเนี่ย อันนี้เอาแล้วมึงมาไงเนี่ย
รอเปิดประตูให้พี่ไง
อ๋อคือมันเหลี่ยมไงถือไว้บัง
เอามาอยู่นี่นะผมมันย้ายมาอยู่กับลุงแล้ว
อ๋อยังอยู่กับลุงเอาเดี๋ยวก่อนคือบอกเลยว่าวันนี้เราเอาเครื่องเจียแคมมาทำไมลุงเนี่ยที่ลุงให้ผมขโมยมาเนี่ยลุงไม่กลัวเขาด่าเหรอครับยังไงเนี่ย
เรากระตุกหนวดเขา
เหรอ
<laughs> ที่เวลา เราก็แบบเห็นแล้วแบบมันเขี้ยวอะไรเราก็กระตุกหนวดเขาอย่างเงี้ย
เนี่ยเอาง่ายๆเลยคือวันนี้ผมขโมยมาให้ลุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วทีเนี้ย
น่ารักมาก
เราไม่รู้ว่าตอนนี้เขาตามหาหรือยังนะเพราะว่าผมรีบอาบน้ำแล้วรีบออกมาเลย
แล้วเขาจะรู้ไหม
พี่โทรหาพี่โอ๊ตดีกว่านี่เวลานี้
โทรเนี่ยกำลังโทรเนี่ยเพราะว่าถ้าโทร
แล้วคิดว่าเขาจะรู้ไหม
แกน่าจะสตรีมอยู่
เขาไม่รู้หรอกเราจะไม่บอกแกเลยเราจะแบบนิ่งๆเลย
แต่ว่าเปิดกล้องดูแล้วแหละ
แล้วต้องโทรหาโอ๊ต
รอเลยฮัลโหล
เอาพี่
ไอ้วอสไอ้ไงเนี่ย
ทางนู้นเป็นไงบ้าง
เชื่อ
เอ้าคนละหายกันไปเลยพวกบ่นยับเลยเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
กูก็บอกอยู่ว่าเอาจริงมึงก็เป็นคนต้นคิดนะ
ใช่เหรอ
อ้าว
โอ๊ตเป็นคนช่วยยกด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับไอ้วอสเป็นคนช่วยโกหก
ก็โดนสมรู้ไงก็โดนสมรู้ร่วมคิดไงเดี๋ยวเขาเปิดกล้องดู
เออ
ยับเลยเนี่ย
เอาแล้วตอนนี้มึงอยู่กับใครอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียวเนี่ยพวกบ่นเข้าห้องมาแล้วเนี่ย
อ้าวเฮ้ยบอกเลยว่าน้องๆบวก10มาคลิปนี้เราจะไม่คืน
อ่า อ่า
อันนี้จะเป็นการแกล้งแบบของจริงเลยแต่ถ้าเกิดเขาโทรมา
เรียกว่า ฮะ
อะไรนะ
พวกหัวร้อนแล้วเนี่ย
ถ้าเขาโทรมาแบบว่าอ้อนวอนเดี๋ยวโทรคืนเฮ้ยแต่เราไม่โทรเราให้หาเองแบบเอาให้ร้อนแบบจริงจังเลยถ้าร้อนไม่จริงนะไม่คืน
อ่า ใช่
โอเคก็นั่นแหละไอ้เหี้ยอย่าบอกเขานะ
โอเคพี่โอเค
อ่ะแล้วไอ้นั่นเขาทำอะไรวะเอา อันนี้ เป็นอะไรครับเนี่ย
เราเล่น
เอางี้ไหน
โดยมอนต้อง
ไอ้มอส เอามอสเล่นก่อนก็ได้ครับเอาเล่นเลย
เอาเล่นเลยโจน
เฮ้ย ฮึบวัดทัดทัดทัดแล้วไม่เห็นโยกเลย
ไม่เหมือนไม่เอาจำดีกว่าจำดีกว่า
เดี๋ยวเอาไปฮึบ ทำแน่
เท่เท่ ป่าดิป่าดิ
โอ้ไม่เอาผมไม่เอา
โชว์ดิโชว์เด็กๆดู
ผมไม่ต้องโชว์หรอกครับ
นิดเดียวเออนิดเดียวนิดเดียว
โอ้ยเด็กมันดูนี่
ลุงทำอะไรเนี่ยพอแล้วไอ้มอสอ้อนวอนให้ผมทำไหนทำตัวอย่างให้ดูสิครับวันนี้จะมาทำอะไรมีปลั๊กไหมเนี่ย
นี่ไง
ไหน
นี่
เฮ้ยวาวมือน่ะ
โอ้มันใช้อย่างนี้นี่หว่า
อ๋อเขาใช้มือหมุนระบบมือหมุน
เฮ้ยแล้วไม่เป็นไรเหรอ
เนี่ยมันแค่เนี้ย
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไอ้มอสไอ้เหี้ยเขาเห็นเขาด่าขึ้นมาทำไงเนี่ย
ก็ด่าไอ้มอสไม่ได้ด่าเรา
เอางี้ดีกว่าลุงในเมื่อผมหอบมาถึงโคราชแล้วเนี่ยผมจะต้องนอนไหนครับ
นี่ไงฮาเลมของผม
เฮ้ย
เฮ้ย
จัดให้เรียบร้อยเลยอะ
ใช่เหรออันนี้คือโรงงานสุลต่านโคราชเลยเหรอ
ใช่แล้ว
คือแบบว่าเครื่องเจียร์แคมทิ้งเลย
ทิ้งเลยเอามาเฉย
เอาไว้ตรงนั้นก่อน
เอาไว้
แล้วเราทำสำเร็จแล้วไง
ไหนลุงอันนี้ขออนุญาตดูโรงงานของลุงเลยแล้วกันเพราะว่า
ได้
เรามาแล้วเนี่ยเราจะมีที่นอนแบบที่ซุกหัวนอนไหมเพราะว่า
ที่หัวนอน
ถ้าเกิดเรากลับไปเราหัวแตกปุ๊บเราจะได้กลับมาเลยเอาเชิญเลยครับ
<laughs> ถ้าโดนเขาเฉียดหัวออกจากบ้าน
ผมกลับเลยกลับมาโคราชเลยยังไงลุงไหนพาเขาไปดูเลยลุง
อ๋อโอเค ดูเลยใช่ไหม
ใช่มันเป็นยังไงเนี่ยพาเลยลุงเนี่ย
นี่ไง ก็ไงก็มีนางคนที่หนึ่งนางคนที่สองนางคนที่สามคนที่สี่
เยส
พร้อมปาร์ตี้เลยอะ
ห้าแต่เรานอนอยู่ตรงนี้
โอเควันนี้กูมีที่นอนแล้วครับทุกคนก็เอาง่ายๆเลยขอบคุณนะครับพี่มอสรับจบเอาไปคืนกันด้วยนะ
ๆเจียเสร็จแล้วเดี๋ยวเสียแล้วก็เขาก็ด่าป่าไง
ยังไงเนี่ยลุง
ฮะ
เอางี้แบบไหนๆก็มาแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยจบคลิปเนี่ยน้องๆอาจจะถามเลย
ครับ อือฮึ
ยกรถมาเสิร์ฟมันหรือเปล่า
เสิร์ฟป๋ากับแชมป์มานะ
วันไหนครับวันไหน
ไหวกับผมหรือเปล่า
เรายกมาซ่อมอ่ะ
เจอแค่
เฮ้ย เดี๋ยวดิมึงอย่าเพิ่งพูดดิวะไอ้เหี้ยมันข่มเกินไปวันนี้เราจะมาบวก
เจอแค่มอสชัยนาทมอสเชียงใหม่มอสโคราช
ทำไมอ่ะ เยอะจังเนาะ
เพียงพอแล้ว
ไม่ได้ขิงอะไรเลยมอสแหมให้
อ่ะนี่ฟังจากปากมันดีกว่าไอ้มอสมึงง้างมือเข้าแล้ว
ยังไง รถคุณวิ่งเท่าไหร่ครับ
170 170
ลูกอะไรครับ
59ชัก 5
อยากนอกว่ะ
59จาก5โอเค
ผมก็5 9 สัก5
เราของเรายังไม่รู้เหมือนกันว่า
ขับเอง160
พวกผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมวิ่งเท่าไหร่แต่บอกเลยพวกผมรถตลอทรงเต็มยาง225
อือฮึ
หาว่าโกงไม่ได้นะครับ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
ใส่ยางใหญ่เองนะ
ได้บูดีด้วยโอเคเอ้ยเอาง่ายๆเลยเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับเราขอพักกับลุงเอ็กซ์ก่อน
ไม่เดี๋ยว ยกมาเสิร์ฟเฉยๆมันต้องมีเดิมพันด้วย
อะไร โอ้
ใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับป๋าเอาเลยนะครับป๋าเอาเลยครับเลยครับ
เอาสัก อาหารสักมื้อหนึ่ง
ว่าไง
สัก10,000แล้วกัน
10,000ไอ้มอส
ก็น่าอยู่ครับตอนนี้หาเงินเยอะอยู่
ได้เลยเอาง่ายๆเลยเดี๋ยววันไหนที่เรารอลุงเขาว่างก่อนแล้วกันเพราะว่าวันนี้ผมมาผมก็กลัวหัวแตกก็คือต้องขออาศัยลุงเขาตั้งหนึ่งคืน
ครับ
ไม่มีที่ไปแล้ว
ได้เลย
ถ้าเกิดเพ้อผามกลับไปนี่วันนี้หัวแตกแน่นอน
โดนแน่
โอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อะไรแล้วรถพี่จะจูนเปล่า
กด Subscribe ด้วย จูนครับวันนี้เดี๋ยวจะจูนรถด้วยครับผมเอาแบบแรงๆเลย
เดี๋ยวจูนรถกันพรุ่งนี้ดีกว่าไม่ว่ากัน
แรงๆขอสัก 30 ม้า
เอาให้ลูกกระเด็นออกมาเลย
ดูพูดเข้าเหอะไอ้เหี้ยไปแล้วทุกคนใครชื่นชอบกดไลค์คลิปนี้อยากให้แกล้งพี่แบงค์อีกนะบอกเลยมาล่างคงล่างเปิดอะไรอีกคุณโห
ล่างเปิดล่างเปิด ปิดไฟกันปิดไฟก่อนประหยัดไฟ
จัดไปดิรออะไร
โดนกูแน่พวกเนี้ย